สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมนะคะ วันนี้ Tangmo WOW ก็จะพาท่านผู้ชม มารู้จักกับต้นเศรษฐีมีทรัพย์ หรือเศรษฐีรวยทรัพย์นั่นเองนะคะ ต้นเศรษฐีมีทรัพย์ก็คือมีลักษณะใบนะคะ เป็นไม้ฟอกอากาศ มีก้าน มีก้านชัดเจนนะคะ ส่วนใบของเขาอยู่ที่ขนาดต้นด้วยนะคะ ใบจะเรียว ถ้าต้นขนาดใหญ่ใบของเขาก็จะแบนใหญ่ขึ้นนะคะ เป็นไม้ฟอกอากาศ และก็เป็นไม้มงคลที่นิยมปลูกกันมาก ส่วนก้านของเขาก็จะใช้รากอากาศแบบนี้นะคะ วันนี้แตงโมก็มีเทคนิค เพราะว่าบางคนปลูกเศรษฐีมีทรัพย์แล้วก็คือมีต้นใหญ่ต้นเดียวไม่มีทายาทนะคะ วันนี้เราจะมาบอกวิธีการที่จะทำให้เศรษฐีมีทรัพย์ เรามีต้นเล็กๆมาให้เราแยกเราขยายกันนะคะ โดยปกติต้นเศรษฐีมีทรัพย์ ถ้าเขามีต้นเล็กๆ เขาก็จะเกิดบริเวณข้างล่างนี้นะคะ แต่ถ้าเราเลี้ยงแบบว่าเห็นรากแบบนี้นะคะ ออกมาโดยที่มีรากเพียวๆ ส่วนใหญ่ก็จะไม่มีหน่อนะคะ อันนี้ก็เป็นต้นลูกจากต้นนี้นะคะ ที่เราแยกได้ประมาณสองอาทิตย์หน้าตาของเขาแบบนี้ เดี๋ยวเรามาบอกเทคนิคการทำให้มีหน่อกันดีกว่าค่ะ บางครั้งการปลูกนะคะ ที่ไม่มีหน่อสาเหตุอย่างหนึ่งก็คือโคนที่ลอยขึ้นไม่มีความชื้นนั่นเองค่ะ เมื่อไม่มีความชื้นเขาก็จะไม่สามารถผลิตหน่อแง่งหน่อนะคะ ตาตาของหน่อออกมาได้ ฉะนั้นวิธีการอย่างแรกนะคะ ก็คือนี่เลยค่ะ มะพร้าวสับแช่น้ำใส่ลงไปเลยค่ะ โปะกกนะคะ บริเวณกกให้มีความชื้น เราจะไม่ใช้ดินในการที่จะบำรุงโคนกกนะคะ เพราะว่าดินจะทำให้แน่น แล้วก็ที่สำคัญความชื้นจากดินไม่สม่ำเสมอเท่ากับมะพร้าวสับ ใส่ลงไปเลยค่ะ นอกจากข้อดีในการที่จะทำให้โคนต้นมีความชื้นในการผลิตหน่อให้แล้วนะคะ ก็ยังอีกเรื่องหนึ่งก็คือจะทำให้ต้นของเขานะคะ ไม่เคนไม่โอนไปไหน ก็คือเป็นการพยุงต้นอย่างที่สองข้อดีค่ะ ใส่ไปเลยนะคะแบบนี้ หลังจากที่เราใส่เสร็จนะคะ เราก็รดน้ำให้ชุ่ม ช่วงนี้อากาศร้อนนะคะ เราก็รดน้ำวันละครั้ง จะเช้าหรือเย็นก็ได้นะคะ เพื่อที่จะให้กกของเขาชุ่มชื่นตลอดเวลา เรียบร้อยค่ะ ผ่านไปประมาณสักสองอาทิตย์ถึงหนึ่งเดือนนะคะ เราก็จะได้สมาชิกใหม่โผล่ออกมาให้เราเห็นนะคะ อย่างต้นนี้ อย่างต้นนี้เมื่อเราแยกจากต้นแม่สิ่งที่เราต้องทำก็คือการแช่น้ำนั่นเองค่ะ แยกเสร็จนะคะ เราก็แช่น้ำไว้ให้มีความชุ่มชื่น เป็นการอนุบาลต้นเล็กนะคะ พอเขาได้ตั้งต้นหรือมีใบใหม่เกิดขึ้น เราก็ไม่จำเป็นต้องแช่น้ำนะคะ การแช่น้ำเป็นการเรียกรากสำหรับต้นเล็ก อันนี้ก็คือลองนำไปใช้ดูนะคะ รับรองเศรษฐีมีทรัพย์ของเรานี่ ทรวดทรงองค์เอว แล้วก็มีทายาทให้รวยให้เรามีทรัพย์เหมือนกับชื่อของเขาเลยค่ะ ลองทำดูนะคะ ยังไงก็ขอบคุณมากๆที่ติดตามรับฟังรับชม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Tangmo ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ